วันนี้พร้อมจะพูดหรือยังฮะกับเรื่องราวความสัมพันธ์อันกลมเกลือ
อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผมจริงๆเราคุยซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออเออชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเออเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้องจนจนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อน ก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
อืมเป็นคนจีบพี่แอฟเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็หวั่นๆนิดหน่อยครับก็หวั่นๆนิดหน่อยแต่แต่เราก็เอ่อเราก็พยายามในในในแบบของเรา <laughs> เอ่อจริงๆเราก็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 อาจจะมีกลัวกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราเราให้ให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
เออ
ค่ะ
ชอบแอฟอะไรในความแอฟตรงไหน
ว่า ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก
อืม
จนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่เอ่อผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆ ค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วเอ่อพี่เขาส่งส่งส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวดิเออส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ไม่ได้บอกตรงๆคือคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็เอ่อมีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
อืม
ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนไหม
เอ่อ มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วความความสัมพันธ์มันเริ่มจะ
เออ
ชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อน งานคุณพ่อได้ได้ได้ไม่นานครับผม
อืมอย่างอย่างวันนี้เองที่เราออกมาพูดเนอะได้มีได้บอกพี่แอฟไว้ไหมคะ
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือไง
ก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความเป็นจริง
ก็คือตอบความความรู้สึก
ใช่แต่ว่า
แสดงแสดงแสดงว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็ก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
ความรู้สึก แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ที่
เออ
ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกคนยิ้มได้เอ่อผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคครับ
จริงๆพี่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้างไหมด้วยความที่เขา ผู้ใหญ่กว่าตอนที่เราจีบ
หรือว่านนท์กลัวตรงนี้ไหมครับ
ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันวันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณณวินาทีนี้ผมก็
อ่า
หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะ
แสดงแสดงว่านะวันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไง
ครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมอ่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองทั้งเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่าอ่า
อ่า อืม
บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็อ่าแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า
อืม
นนวางแผนไปถึงจุดนั้นเลยเหรอ
คือคือนนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่เอ่อเราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า
อ่า
อ่า มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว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 พี่เขาไม่รอผม
วันที่จะขอเขาเป็นแฟนวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอะไร
อืมไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุดแล้วก็เอ่อไม่ไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมากมายเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน
อ่าแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนคบกันเร็วเลยอันนี้คือพี่เขารับรู้ด้วยใช่ไหม
อืม
เอ่อเออรับรู้ยากนะ <laughs> ครับก็ก็ยังยังครับยัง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 ครับแต่แต่ครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่เออยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่ที่ที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะเอ่อจะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่เอ่อคอยคอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้ให้พี่เขาเนาะให้ให้รู้ว่าเอออย่างน้อยอ่ะก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่
กำลังใจจากเรา
อืมเพราะหลายคนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้พิสูจน์ได้ตรงนี้เลย
ครับ ครับผม
อืม